เพื่อไม่ให้ทุกคนเสียเวลานะครับ ในวิดีโอนี้แบงค์จะมาพูดถึง ห้า เทคนิคในการเขียนอีเมลที่ทุกคนควรทำเพื่อให้เราสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดย ห้า อย่างจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง วิธีการตั้งชื่อ subject หรือหัวข้ออีเมล สอง TL;DR หรือว่า too long don't read สาม การ insert link สี่ การแท็กคนในอีเมล และ ห้า การใส่ text formatting นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจตรงไหนเนี่ยสามารถกดไปดูตามไทม์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะฮะ สวัสดีครับแบงค์ Unblank ครับ โดยเฉลี่ยนะครับ พนักงาน หนึ่ง คนใช้เวลา สองจุดสองสี่ ชั่วโมงต่อวัน หรือ ห้าร้อยแปดสิบสองจุดสี่ ชั่วโมงต่อปี ในการอ่านจัดแล้วก็ตอบอีเมลนะครับ นั่นเท่ากับว่าคนคนหนึ่งจะใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ วันต่อ หนึ่ง ปีเลยในการจัดการอีเมลของตัวเองนะฮะ นี่คือ Research ที่ Mailbird ได้แชร์มาเมื่อปี สองพันยี่สิบ จากข้อมูลการใช้งานอีเมลของ เก้าสิบเอ็ด ล้านบัญชีนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เขาแชร์เนี่ยคือโดยเฉลี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยจะส่งอีเมลวันละ เจ็ดถึงสามสิบ อันต่อวัน และได้รับอีเมลใหม่ประมาณ เก้าสิบหก อันต่อวันเลย และมีเพียงแค่ หกสิบสาม อันเท่านั้นที่ได้รับการอ่านนะฮะ นั่นก็แปลว่ามีอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีใครอ่าน แล้วก็ไม่คิดว่าสำคัญพอที่ต้องตอบกลับนะครับ ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราส่งเมลไปหาใครสักคนหนึ่ง แล้วมีโอกาสถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะไม่อ่านและตอบกลับเมลของเรา ทั้งๆที่มันมีความสำคัญกับบริษัทและกับตัวเรามาก และเราต้องการความคิดเห็นของเขาในการจะทำงานต่อไปนะฮะ มันเป็นเพราะอะไรครับ ทำไมเขาถึงไม่ตอบเมลเรา เขาไม่ชอบเราหรอ หรือว่าเขายุ่งมากจนไม่สามารถตอบกลับเราได้ วันนี้แบงค์เลยอยากมาช่วยทุกคนแก้ไขปัญหานี้กันนะครับ โดยแบงค์จะมา Unblank เทคนิคและวิธีการเขียนอีเมลที่ทุกคนควรทำให้ดูกันนะฮะ เพื่อที่จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยเขียนอีเมลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเวลาทำงาน และหวังว่าโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คนจะไม่อ่านอีเมลของเราเนี่ยลดลงไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามา Unblank กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคการเขียนอีเมลกันนะครับ แบงค์ก็อยากจะบอกว่าเทคนิคที่แบงค์จะมาแชร์ในวันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกโปรแกรมอีเมลเลยนะครับ แต่เพื่อเป็นการสาธิตเนี่ยแบงค์จะใช้โปรแกรม Gmail เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่หลายคนใช้รวมถึงแบงค์เองด้วยนะครับในชีวิตประจำวัน ซึ่งคำแนะนำทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของอีเมลภาษาอังกฤษอันนี้ เหตุผลในภาษาอังกฤษเนี่ยก็เพราะว่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับก็มีการเขียนอีเมลเป็นประจำในภาษาอังกฤษอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเขียนมากขึ้นในอนาคตด้วย ก็เลยตัดสินใจว่าทำตัวอย่างเป็นภาษาอังกฤษน่าจะดีกว่านะฮะโอเค ซึ่งตัวอย่างในวันนี้นะครับที่แบงค์จะมาพูดถึงเนี่ยก็เกี่ยวกับการที่บริษัท Tesla นะครับ แล้วก็ Elon Musk เนี่ยติดต่อมาว่าอยากทำ collaboration วิดีโอรีวิว Cybertruck กับช่องของแบงก์ก็มีการคุยแล้วแหละว่าอยากจะทำวิดีโอร่วมกันต้องมีข้อมูลมี next step ยังไงบ้าง ซึ่งในอีเมลเนี่ยแบงก์ก็ outline next step ว่าทาง Tesla แล้วก็ Elon Musk เนี่ยต้องส่งอะไรมาให้แบงก์เพื่อจะดำเนินการทำวิดีโอนี้ขึ้นมาให้กับ Tesla แล้วก็ช่อง Unblank นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่แบงก์จะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้แล้วเราก็จะดูว่าจะปรับอีเมลนี้ให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะปรับเมลนี้ให้ดีขึ้นยังไงได้บ้างนะฮะเรื่องแรกนะครับคือการตั้งชื่อ subject หรือหัวข้ออีเมลของเรานะครับ อันนี้แบงค์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการเขียนอีเมลนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งแรกที่คนอ่านอีเมลของเราเนี่ยจะเห็น แล้วก็เป็นตัวชี้วัดเลยว่าจะกดเข้ามาอ่านเมลนั้นดีไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหัวข้ออีเมลของเราไม่ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับอะไร มีความสำคัญแค่ไหน แล้วก็ต้องการให้คนอ่านทำอะไรเนี่ย คนอ่านก็อาจจะไม่กดก็ได้ แล้วก็กดข้ามไปหรือว่าลบทิ้งไปเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดให้ดีว่าจะตั้งชื่อเมลของเราว่าอะไรนะฮะ วันนี้แบงค์เลยมีเทคนิคง่ายๆมาแชร์ให้ทุกคนดูกันนะครับว่าเราควรตั้งชื่ออีเมลของเรายังไง โดยจะใช้ template หัวข้ออีเมลตามนี้นะครับ call to action email subject by deadline นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับคือ call to action ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าอยากให้คนอ่านของเราทำอะไรหลังจากอ่านเมลของเราเสร็จนะครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยเราก็สามารถใส่ action required ถ้าเรามี action ที่อยากให้คนอ่านทำอะไรสักอย่าง หรือว่า help needed ถ้าเราต้องการให้เขามาช่วยเราทำอะไรสักอย่างจากการอ่านเมลของเรา หรือว่าเป็น feedback required ถ้าเราต้องการความคิดเห็นจากเขานะครับ หรือ approval requested ถ้าเราต้องการให้คนอ่านเนี่ยมารีวิวงานหรือว่า approve งานของเรา หรือว่า เอฟ วาย ไอ only ถ้าเราอยากให้แค่เขาอ่านแล้วก็รับรู้ แต่ไม่จำเป็นต้องตอบกลับ พวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็น call to action ง่ายๆ ให้เห็นจากหัวเมลเลยว่าอ่านเมลนี้คุณควรจะทำอะไรทำให้เขารู้แล้วว่าเป้าหมายเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจากเมลนี้ ส่วน part ที่สองนะครับคือ email subject หรือว่าชื่อหัวข้ออีเมล ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นคำอธิบายสั้นๆว่าอีเมลนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ เช่น ชื่อโปรเจกต์หรือว่าวัตถุประสงค์ของอีเมล ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีอย่างคำว่า meeting summary status update หรือว่า next step ซึ่งตรงชื่อโปรเจกต์เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นชื่อสั้นๆ กระชับพอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดยาวเกินไปเนี่ยคนอ่านเนี่ยจะไม่อ่านแล้วก็ข้ามไปก็ได้หรือว่าไม่สนใจนะครับ และ part ที่สามนะครับคือ by deadline หรือว่าต้องส่งงานนี้ตอบกลับเมลนี้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีเมลที่เป็น action required เนี่ยเราต้องการให้คนอ่านทำอะไรสักอย่าง by deadline อะไรนะครับ เราก็ควรจะใส่ deadline นั้นเนี่ยไว้ข้างหลังเมลนั้นเลย เขาจะได้รู้ว่าต้องตอบกลับเมลเราเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถใช้ template ตรงเนี้ยมาตั้งชื่อเมลของเราที่ประกอบไปด้วย สาม อย่างคือ call to action email subject แล้วก็ by deadline นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างอันนี้กันนะครับ จากเมลที่เราจะส่งไป follow up กับ Elon Musk นะฮะ เกี่ยวกับ partnership video Cybertruck อันใหม่ ตรงนี้เนี่ยแบงก์ก็ตั้งชื่อเมลมาแล้วนะครับว่า Tesla Cybertruck Review Video นะครับ ก็อธิบายดีแล้วแหละว่าเมลเนี้ยจะพูดถึงวิดีโอที่เราจะทำร่วมกันกับ Tesla แต่สิ่งที่ยังขาดไปอยู่เนี่ยคือ call to action เนื่องจากว่าเมลเนี้ยเราได้ list next step ต่างๆ แล้วก็ action item ว่ามีอะไรที่ Tesla ต้องทำหรือว่า Elon ต้องทำบ้างน่ะเราก็เลยจะใส่เป็น action required นำหน้าแบบนี้นะครับ เขาจะได้รู้ว่าเขาต้องตอบกลับหรือว่ามี action อะไรบางอย่างในเมลนี้ที่เขาต้องทำหลังจากอ่านนะครับ ต่อมาเนื่องจากว่าเนี้ยมันเป็น next step จากที่เราคุยกันมาแล้วเป็น follow up แบงก์ก็จะใส่เป็นว่า next steps for Tesla Cybertruck review video by นะครับ เพราะว่าต้องการให้มี one deadline by เมื่อไหร่ ซึ่งในเมลเนี่ยเราเขียนไว้แล้วว่า สามสิบ June สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราก็จะใส่เลย June สามสิบ แบบนี้นะครับ จะได้หัวข้อที่กระชับ รู้ว่าต้องทำอะไรนะฮะแล้วก็ส่งเมื่อไหร่ ต่อมาคำแนะนำที่สองนะครับคือ TL;DR หรือว่า too long don't read นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอันนึงที่แบงค์ชอบมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ summarize อีเมลของเราเนี่ยให้เหลือเพียงแค่ไม่กี่ประโยคเท่านั้นนะครับ ซึ่ง too long don't read เนี่ยก็คือตามชื่อเลยนะครับ คือยาวเกินไปไม่ต้องอ่าน ถ้าเกิดเราเห็นเมลที่ยาวมากๆเนี่ยแล้วเราอ่านแค่ TL;DR เราก็จะรู้เลยว่าเมลนี้เกี่ยวกับอะไร แล้วคนอ่านเนี่ยต้องทำอะไรนะครับทำให้อันนี้ก็จะเป็นเหมือน executive summary สั้นๆ ของเมลเราที่อาจจะยาวมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ขี้เกียจอ่านเนี่ยก็สามารถมาอ่านตรงนี้แทนได้ เวลาเราเขียนเนี่ยเราก็ควรที่จะเอาไว้ข้างบนอันแรกเลย ก่อนที่เราจะสวัสดีเขาด้วยซ้ำไปนะครับ Too long don't read เนี่ยมี สาม อย่างที่เราควรจะคำนึงถึงนะครับหนึ่งก็คืออีเมลเราพูดถึงอะไร สอง คือต้องการให้คนอ่านทำอะไรนะครับ และ สาม ต้องทำเมื่อไหร่นะฮะซึ่งในตัวอย่างอันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะสวัสดีอีลอนเราก็สามารถเขียน too long don't read ได้เลย เราใส่เป็น too long semicolon นะครับ แล้วก็ don't read นะครับ แล้วก็ตามด้วยประโยคสั้นๆ ไม่กี่ประโยคนะครับ เพื่อสรุปใจความอีเมลของเรา อันนี้แบงค์มีเขียนไว้แล้วนะครับ แบงค์ก็จะก๊อปมาใส่เลย ซึ่งมันก็สรุปให้ง่ายว่า final details of the Cybertruck review video that needs to be confirmed by thirtieth June twenty twenty-two, car features to be highlights, exclusive discount, truck delivery date and landing page U R L for the video เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าในวิดีโอนี้เราบอกว่า detail ที่เราต้องการให้ทาง Tesla เนี่ย confirm ภายในวันที่ สามสิบ June นะครับ มี car feature ที่อยากให้ cover discount ที่อยากจะให้กับคนคนดู แล้วก็วันส่งมอบรถให้เรามารีวิว แล้วก็ landing page ที่เราอยากจะใช้กับวิดีโอนี้นะครับ ตรงนี้ก็เห็นแล้วว่าครอบคลุมทุกอย่างที่เราจะพูดด้านล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆ ถ้าเกิดใครจะนำไปประยุกต์ใช้เพื่อจะสรุปอีเมล อีกทีหนึ่งให้คนอ่านเนี่ยได้จับใจความได้ง่ายก่อนที่จะอ่านเมลของเราทั้งหมด บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องอ่านอีเมลข้างล่างเลยก็ได้ อ่านแค่ summary ของเราข้างบนเนี่ยเขารู้แล้วว่าต้องทำอะไรแล้วก็ส่งเมื่อไหร่นะครับทำให้คนเนี่ยสามารถอ่านเมลเราได้เร็วขึ้น แล้วก็ตอบกลับเราได้เร็วขึ้น อย่างที่สามนะครับคือการ insert link นะครับ เคยไหมครับที่เราได้รับอีเมลยาวมากๆ แล้วก็อธิบายตัวโปรเจกต์หรือว่างานเนี่ยอย่างละเอียดเลย ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่เราใส่รายละเอียดครบถ้วน แต่บางทีเนี่ยอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะว่ามันยาวจนเกินไปทำให้คนอ่านเนี่ยไม่อยากอ่านเมลของเรา แล้วเราก็ไม่เคยได้รับการตอบจากเขาเลย เพราะว่าเขาก็ข้ามเมลเราไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ได้ง่าย ๆ เลย โดยการที่ข้อมูลที่เราอยากจะใส่เข้าไปในเมลเยอะๆเนี่ยเราใส่เป็นลิงก์แทน ให้คนอ่านเนี่ยไปดูถ้าเขาอยากจะกดเข้าไปดูเองนะครับ ซึ่งในลิงก์เนี่ยเราสามารถใส่เป็น document ใส่เป็นสไลด์ ใส่เป็น Excel แยกออกมาอีกทีหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอ่านเมลเราแล้ว และอยากได้ reference หรือว่า context เกี่ยวกับโปรเจกต์เพิ่มเติมนะครับ เขาก็สามารถกดลิงก์ในเมลของเราเนี่ยเข้าไปดูเองได้ โดยที่เราไม่ต้องเขียนอธิบายละเอียดยิบเพิ่มเติมนะครับอยากอธิบายอะไรเนี่ยไปเขียนใน doc ในสไลด์แทน ตรงเนี้ยจะมีเฉพาะคนที่อยากจะอ่านหรือว่าอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมเนี่ยกดเข้าไปดู และทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยอ่านเมลของเราจนจบนะครับ วิธีการ add link นะครับก็คือเอาลิงก์ที่เรามีอยู่แล้วอย่างตัวอย่างเนี่ยที่แบงค์ใช้นะครับคือช่อง YouTube Channel ของ Unblank เนี่ยแบงค์แปะเป็นลิงก์อย่างนี้แทนแล้วก็ยาวจนเกินไปใช่ไหมครับ เราสามารถ copy link นะครับแล้วก็ เอาไปแปะตรงชื่อ Unblank YouTube Channel แทนนะครับ แล้วก็ตัวอย่างแบบนี้นะครับ ที่เป็นลิงก์ของตัว Discount ที่เราอยากจะให้ทาง Tesla ส่งมาให้เรา แทนที่เราจะแปะเป็นลิงก์ยาวๆแบบนี้ เราก็ใส่เข้าไปคำว่า here แทน สำหรับ use case ที่บอกไปก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเราอธิบายโปรเจกต์ยาวๆ หรือว่าเรามีข้อมูลเยอะๆ แทนที่เราจะอธิบายพวกนั้นเนี่ยในอีเมล เราก็บอกในอีเมลได้ว่า see more information here นะครับ เราก็เอาลิงก์เนี่ยไปแปะตรง here แทน ซึ่งวิธีการที่เราจะใส่ลิงก์เข้าไปเนี่ยคำแนะนำที่แบงค์อยากจะแนะนำเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเขียนอีเมลของเราใน format ประมาณว่า here's the project brief for your reference แล้วเราก็ใส่ลิงก์ไปตรงคำว่า here แทนนะครับ หรือว่า you can review the official project design of the creative here นะครับ ตรง here เนี่ยก็จะเป็นลิงก์เหมือนกัน หรือเราจะเริ่มต้นประโยคด้วยชื่อโปรเจกต์ก็ได้ อย่าง Unblank Creative Playbook is a new branding guideline for our channel that will be rolled out to more countries next year. ตรงคำว่า Unblank Creative Playbook เนี่ยเราสามารถเอาลิงก์ที่ไปหา Playbook เนี่ยเข้ามาแปะตรงชื่อโปรเจกต์เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้มันก็ทำให้คอนเทนต์อีเมลของเราเนี่ยมี interaction ได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยสามารถกดไปดูได้ทุกเมื่อเลยตามที่เขาต้องการ อย่างที่สี่นะครับคือการแท็กคนสำหรับ action item หรือว่าคำถามในอีเมลของเรานะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับเมลที่เราส่งหลังประชุม หรือว่าเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆที่มี next step นะครับ เราสามารถแท็กชื่อคนคนนั้นเนี่ยใน action item ตรงนั้นได้เลย เพื่อเขาจะได้รู้ว่า step เนี้ยเป็นเขาที่ต้องทำต่อ เพื่อที่เขาจะได้ไม่พลาดนะครับ ตรงนี้เนี่ยมาช่วยให้คนนั้นเนี่ยมีความเป็น ownership มากขึ้น แล้วก็ใส่ความรู้สึกในแง่ของความเร่งด่วน ให้เขารู้ว่าเขาต้องเป็นคนทำอันนี้ต่อนะฮะซึ่งวิธีทำนะครับเราก็สามารถพิมพ์ at ชื่อคนนั้นได้เลยนะครับ เพื่อที่จะ assign action item นี้ให้กับคนคนนั้นนะครับ อย่างอันเนี้ยก็เป็น proposal ที่ต้องส่งให้ Elon เกี่ยวกับวิดีโอที่เราจะทำนะครับ มันก็จะพิมพ์เป็น at bank ไปนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นของทีม Tesla ที่ต้องส่งตัวฟีเจอร์ต่างๆของรถที่อยากให้พูดถึงในวิดีโอมาให้เรา เราก็จะพิมพ์เป็น at elon ที่เป็นคน own next step ตรงนี้ อย่างที่ สาม ก็เหมือนกันก็จะเป็น at elon อย่างที่ สี่ ก็จะเป็น at elon เพราะว่าเป็นของ Tesla ที่ ห้า ก็เหมือนกันอ่าตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามี next step ที่เคลียร์นะครับว่าใครทำอะไรแต่ละโปรเจกต์นะฮะ สุดท้ายนะครับคือการใส่ formatting ให้กับเมลของเรา จะเห็นว่าเมลของเราปัจจุบันตอนนี้มันดูค่อนข้างจืด ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นฟอนต์เดียว สไตล์เดียว สีเดียวหมดเลย ข้อมูลต่างๆที่อาจจะสำคัญเนี่ยมันไม่ได้กระโดดออกมาจากหน้าจอคนอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนว่าใครเป็นเจ้าของ action item นี้ต้องส่งเมื่อไหร่ อะไรสำคัญบ้างในนี้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถแก้ได้โดยใช้ formatting นะครับ การใส่ bold text นะครับ ตัวเอียง underline หรือว่า highlight ให้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ช่วยให้คนอ่านที่อ่านเมลของเราเนี่ยเห็นข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าอันไหนสำคัญ อันไหนต้องรีบดูเป็นพิเศษ วิธีทำนะครับแบงก์ก็จะชอบไฮไลท์คำที่ เป็นหัวข้ออย่าง too long don't read นะครับแบบนี้อันแรกหรือว่าตัว deadline นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ต้องส่งเวลานี้นะครับเราก็จะพิมพ์เป็นตัวหนาแล้วก็ underline ต่อมาด้วยตัว deadline นี้นะครับที่ต้องส่งเดือน June แต่เนื่องจากว่าอันนี้มันไม่ได้อยู่ตรง summary TL;DR นะครับแบงก์ก็อยากจะใส่ให้เป็นตัวเอียงด้วยแล้วก็ให้เป็นสีแดงด้วยนะครับให้ชัดเจนพร้อมกับไฮไลท์อีกรอบสีเหลืองให้เห็นชัดเจนเลยว่าอันเนี้ยสำคัญนะต้องส่งภายใน สามสิบ June นะแล้วก็หัวข้อ next step ต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันชัดเจนว่ามีอะไรบ้างนะครับเวลาเขาอ่านเร็วๆเนี่ยเราก็สามารถใส่ตัวหนาแล้วก็ underline แบบนี้นะครับให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เนื่องจากว่า action item ของเราเนี่ยที่เรา assign ให้กับตัวเองแล้วก็อีลอนเนี่ยมันยังเห็นไม่ชัดไม่อยากให้เขาเห็นชัดๆเลยนะครับเขาจะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นของคุณนะคุณต้องทำนะเราก็จะมาใส่เป็นตัวหนาเหมือนกันแล้วก็ใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับจะได้ชัดเจนโอเคเมื่อกี้ก็คือ ห้า เทคนิคการเขียนอีเมลที่ทุกคนควรทำนะครับอย่างที่คุณเห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้เมลตัวอย่างของเราเนี่ยดูค่อนข้างจืดแล้วก็อาจจะอ่านยากนะครับไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นแต่พอเราได้ลองใช้ ห้า เทคนิคที่แบงค์แนะนำไปเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าเมลของเราดูมีความชัดเจนมากขึ้นอ่านง่ายมากขึ้นแล้วก็มีบทสรุปด้านบนให้ด้วยทำให้เมลเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่คนอาจจะอ่านแล้วก็ตอบกลับมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ตัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราพูดไปตอนแรกว่าคนอาจจะไม่อ่านของเมลของเราเนี่ยน้อยลงไปได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบ ห้า เทคนิคการเขียนอีเมลนี้ไหมครับก็หวังว่าเทคนิคต่างๆที่แบงค์แนะนำไปวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันในการทำงานของเราได้นะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับเกี่ยวกับเทคนิคการทำงานก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Unblank ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเขียนไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแบงค์ Unblank แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ